เอาล่ะครับมาดูลูกโทษที่จุดโทษครับผมคนแรกครับเป็น Redfoxgame ยิงก่อนครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ
Run.
ไปครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับขาหยับมาแล้วได้ยิงด้วยซ้ายปัดได้ครับ ที่โบกุกตัวครับปัดออกไปได้ครับ เฟอร์นันโดตอเรสครับเจอกับดาวิดเดกะ เอาละครับมุมไหนครับตอเรสขาหยับมาแล้วตรงกลางครับมา ตามหลังแล้วงานเงาะครับแบบนี้ มาโก้ฟานบาเทนครับ ไปครับมาโก้ฟานบาเทนขวาเรียบร้อยครับ1-1ครับ เอาละครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับเจอกับดาวิดเดเคอาครับ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก็เรียบร้อยครับ2-1ครับ มาดูทางฝั่งของโรนัลดินโญ่ครับพี่ดาว ซ้ายหรือขวาครับโรนัลดินโญ่เจอกับทิโบกุกตัวครับ ไปครับโรนัลดินโญ่ครับจังหวะนี้โอ้โหปัดอีกแล้ว เดาถูก2ลูกแล้วฝั่งตรงข้าม งานเริ่มเข้าแล้วครับแบบนี้เลโอเนลเมสซี่ครับ เจอกับดาวิดเดเกอาครับเมสซี่ซ้ายหรือขวาครับ ก้มหน้าแล้วยิงตรงกลางครับมา เอาละครับมาดูทางฝั่งของเมสซี่ครับเจอกับทิโบคุกตัวครับ ไม่เข้านี่แพ้เลยนะครับลูกนี้ครับต้องยิงให้เข้าก่อนนะครับเมสซี่
Run.
ไปครับเมสซี่ครับ ไม่เข้าแพ้ครับลีโอเนลเมสซี่ซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับยังอยู่ครับผม แม่แต่ต้องลุ้นฝั่งตรงข้ามนะครับยิงเข้าเพื่อปิดเกมครับ อันเดียสอิเนียต้าครับยิงเข้าชนะเลยนะครับเจอกับดาวิดเดเกีย
Run.
อีเนียต้าก้มหน้าแล้วยิงปัดได้ครับเอาละครับยังอยู่ครับผม คนต่อไปไม่เข้าแพ้อยู่ดีครับ โลธามาตุส ไม่เข้าแพ้นะครับมาติอุสครับมุมไหนครับ ไปครับผม ยิงเข้าเพื่อสู้ต่อครับจังหวะนี้ เอาละครับต้องมาลุ้นคนที่5แล้วครับ ได้ไม่ได้ครับจังหวะนี้เป็นแฟรงค์ไลกาดครับเจอกับดาวิดเดกาครับ
Run.
แฟรงค์ไลกาดครับยิงเข้าชนะเลยนะครับ ไลกาดก้มหน้าแล้วยิงตรงกลางครับมาเด้ เอาละครับเท่ากันแล้วครับตอนนี้เริ่มใหม่ครับผม เป็นน็อกเอาท์แล้วครับตอนนี้ครับแฟรงค์ไลกาดครับเจอกับทิโบคุกทัว ไปครับแฟรงค์ไลกาดก้มหน้าแล้วยิงเรียบร้อยครับมา มาดูทางฝั่งของปาติกวีล่าไม่เข้าแพ้ครับคดีพลิกแล้วครับตอนนี้ ไม่เข้าแพ้ครับวีเอล่าซ้ายหรือขวาครับ ปาติกวีล่าก้มหน้าแล้วยิงเรียบร้อยครับ4 เท่า ครับเดือดแล้วครับตอนนี้สวัสดี560กว่าท่านด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกระจายข่าวหน่อยเด้อ อาฟรองโซเดวีครับ ไปครับอาฟรองโซเดวียิงเข้าเพื่อขึ้นนำก่อนละครับ เอาละครับคนต่อไปครับไม่เข้าแพ้นะครับเป็นทางด้านของเดนิสเออร์วินครับ มุมไหนครับเออร์วินเจอกับดาวิดเดกา เออร์วินขาหยับมาแล้วยิงโอ้โห5-5ครับ ตึงเกินนะครับจุดโทษอย่างตึงครับผม เอาละครับคนที่8ครับอัลเบิร์ตเฟเล่ ไปครับเฟเล่ครับ เฟเล่ขยับมาแล้วยิงเรียบร้อยครับ6-5ครับผม มาดูทางฝั่งของคาฟูครับเจอกับดาวิดเดกาครับมุมไหนครับ คาฟูก้มหน้าแล้วยิงโอ้โห6-6ครับผม สวัสดี670กว่าท่านด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วกระจายข่าวได้เด้อคนที่9ครับ Redfox โตแคมเบลครับ โตแคมเบล ยิงเรียบร้อยครับ7-6ครับผม เอาละครับมาดูทางด้านของมาลดินี่ครับไม่เข้าแพ้ครับ คนที่9ครับมาลดินี่เจอกับดาวิดเดเคอาร์ลาครับตรงกลางครับมา7-7ครับ อีโบกุกตัวครับเจอกับฟันเบคเกินบาวเออร์ครับ ไปครับบาวเออร์ครับ บาวเออร์ก้มหน้าแล้วยิงเรียบร้อยครับ8-7ครับผม เอาละครับมาดูทางฝั่งของโซแคมเบลครับยิงไม่เข้าแพ้นะครับคนที่10ครับ ถ้าเข้าก็ประตูดวลประตูละครับปัดได้ครับโอ้โหโคโคโค มาเด้ เป็นทางฝั่ง Redfoxgame มิ่งครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่โทษคนดูทางบ้านไปแบบสนุกสุดมันแล้วครับจังหวะนี้ครับใครว่ามันขอใจรัวๆหน่อยครับ Redfoxgame มิ่ง